สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกคลิปครับ
ไปเยอะไหมตรงนั้น หมดแล้ว
เลาะเก็บเห็ดอยู่ในป่าพี่น้องในป่ามันนี่ ข้างหัว ชาวบ้าน
ยังไม่ทันออกนู่น หาหมักใช้ฉัน
ดอกแรกเฮ็ดมานี่แล้วพี่น้อง เอาไหมคุณนาย จับหน่อย
ออกหน่อยแพ้เว้ย ออกหน่อย เต็มเต็มเต็ม ออกเต็ม
อืม
หน่อยเต็มเลย
ไอ้โต
สันโจร หาเองนะเคยยมรวมก็เลย
นู่แม่กินนู่นแม่ตราบอกเราใช้จิตเป่าจิตอันนู้นมอง
เป็นท่านบ้องเคยถ้าเคลียร์น่ะคนเนี่ยจังมารัว
ว่า โจทม
อันนี้ตู้
แม่กันตุ๊กแม่
ถุง ไหนอันนี้นี่ถุงอันนี้นี่ พวกเนี่ยเคลียร์ที่เคยไอ้เคลียร์รวมเขาอย่างนี้ บานที่
เอาตัวบานแม่ไม่เก็บหรอ
เก็บ
อยู่ไหนล่ะ
แม่จะพัดเก็บเลย แม่เหยียบเดียวนั่น
แล้ว
กำลังงาม
ตรารัวตราโอ้ยตูดอย่างนี้สิ
โมกท่านว่าหมกเราแล้วโตเขาจะปันนู่น
ต้นก็อาบสัตว์ตุ้ยอ่านโจรตุ้ย
ไอ้อะเขาไม่เนาะ
ใช่มันคือบ้านดิจ้ะ
จะหา
เนี่ยชบนาบุญบ้านก็กะละมัง
กูไปตัวบัวเงินจะบ้านเลย
เต้กี่ตัวก็ปรึก
โอ้ตัวนู่นนู่นจ้ะ
นี่นา
ซุนยีปีด
มันเด้ง
ปีด
ซุนยีปีดอ่ะโบซุนยางไม่อะไรน่ะ
ปกเนี่ยเปลี่ยนที โอ้ยถือเยอะจ้ะ มันจึง
ขึ้นจุ่มอยู่กันพี่น้องเอ้ย
มีแต่ประสบคุณเวอะนี่
ใครแน่เต็มมาเลย
เอาไปขูดขูดขูดดิ
บ่ได้เอาซ่อนมานำเนาะเอ้ยบ่ได้เอามีดหน่อยมานำ โอ้เต็มเลย
เล่นติ
เอาตก
เวียนไง หลังนี่
กำลังงาม นี่เด็กกำลังขึ้น ทำไร
นะเตะ
แดงอยู่
รถตัดโจดอโยได้ซุนย่างบอนกีดัก เมืองไม่นะ ดักเมืองเราทำเต้า ทำเต้าทำตะมุย ต้องตัดโจ
อันนี้โจ้เองผู้ชายนี่เกิดมือ โจ้เองตุ้ยตุ้ยนี่
โจ้อีกนะหนูพอง
เคยทักคนเครียดสิ
อืม
ปุลเตนอ
นี่ของนี่ของ
เวียนนอกใจ
นี่นะนี่
จ้าจ้าจ้า
นี่
นอ เคยยังเคยแม่เวียนนี่เวียนหัวตัวจึงเกิดเจ
เรื่องน้ำบัวจึงปุ่มปุ่ม
ลุยเฮย
จึงปุ่มปุ่มนะ
ไอ้เจลุยลืน
นี่คุณเด้
เปิดเนี่ยพูดในนั่น
ใส่ลูก นี่นะ
นั่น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 แหละนั่นเออนั่น
นี่นะโอ้ น้อยๆนี่นะ
สังนี้แหละ พูนดอกนึงอยู่ไกล
เห็นอยู่อ่ะ หน่อยกินไปลูก กี่เคลียนซี่นะ ด้วยมวยพี่ชายเบะละ นู่น
ตัดไอ้มันนะ
อันนี้เห็ดหยัง
เวียอิง
ปีเมียนแต้มนะ
เบื่อ
เย่กำลังโดเย่
นี่จึงมายกข้างหน้านี่ที่ใบจึงฟันนี่ที่ใบ
กอดอิง นู่นนี่จินิจิกยำละมั้ง กินจูตัวลูกเนาะ
หลัง
นี่เวียอิงนี่ <laughs> กูเคลียร์ฮะ นู่นเจือนหอยนู่นลูกนู่น
ขอบคุณครับเออ
นู่นเจือนหอยปีร ปีรบ่อย
เราไปโยนเงยบ้านวะนี่ให้
kita ketawa lo ini
เบ
นี่เด้
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
โยนทมตะตุ้ยตัวนี้ตัวตุ้ยเนาะ
ตู้นะ
ขอบคุณครับ
ลูกของนะ
ดูเถอะ ตุ้ยเลย ตุ้ยไปซีตัวตัวพัดตัว
ผักวะเดี๋ยวเต้า จำตึกอ่ะนะ
เฮาพุ่นมี
ซุนตา
เออมันมีปวกเนาะนี่มันขึ้นน้ำปวก
มีปวกถ้ามีปวกมันสิมี
ซุนตะทั่งที่ดอกตัดโจ้
กล้าตัว กับเปียก
เรื่อยเลยเนื้อซุนนี่
กับไอ้นี่ข้างในนะ
เออเนี่ยซุนผม
เอ๊ะเอาข้างในสวยนะเห็นไหที่บ้านหรือไง
นี่เด้
ออกไหนไปเรื่อยหน่อยเดี๋ยว
ปรับเลยนะ เตรียมปรับเลย
ซุนย่าง โอ้ซุนย่างซุนปลา
น้อยโพดเลยอันนี้น้อย
<laughs> เบอร์มันใหญ่บ่
ง่ายเปื่อยดิ
เนี่ย
โอ้ สวยด้วยเนี่ยเด็ด
เอาออกง่ายนี่
เห็นบ่แม่ กำลังออกบ่
เดี๋ยวมันลัง นะ กำลัง
อืม
กำลังออกกำลังปง
กำ ลังโป่ง
มันกำลังเริ่ม หัวเริ่มแรง เป็นแรง
ถึงบ่ล่ะระวังไม้ด้วยนะ
มีปวกข้างบนมันออก เออไว้หัวผมไม่เกิดรุด
นี่เด้อ
ไหน
นี่
นี่เอานี่เสียมนี่
นี่ เอาเสียมเสาเอาหน่อย
ตรงนี้ไหมวะ นี่ ดินมันปวกหลายนะ
ไปใส่นี่ได้นะ จูนดี
ฮะ ไปยัง
<laughs>
เอ้ยจิจู้ยายโอ้ยติเปลี่ยนสี
ฮะไปดิ
จ้าสวัสดีค่ะ
เปลี่ยนสีก็ เออโตแม่นมตะเมอไปกอดบ่แน่ติจูดปะเนี่ยคือสีโตกินตองไงนี่
อืม
สีโต เยี่ยมกอดเจริญยาย
เดี๋ยวคุณรอหัว ที่เรียนที่วัดเจริญค่ะ
คงกีรัวซีรัวไงอ่ะเองคือบันซีเกิดเกียนกี่ค่ะ
มันโรงจี มันจี
โอ้รวยมากินนังเดียวเนาะ ยังอันตนาในโกนมัวเต้จังรัวเงินนมเจงเจง สลกระโตข้างตะบงก็ ใช่ทะลุไอ้โตเย่รัวสัตว์ โอ้ยทับสัตว์นั่งดอก รัว
มันในเวียนังโด
รัวเธอรัวเนาะ ต้องกอดแบบนี้
ได้ไหม อืม
ยาย แม่แต่ใช่หมด
เก็บสะเดาไปแจ่วพี่น้อง
ก็เก็บเห็ดปวกอยู่โคนนี่นะแต่ใช่แล้ว นี่ ปวกนี่
ดอกสะเดางามๆเอ้ยยอดสะเดาดอกสะเดาเพิ่นว่ายอดสะเดางามๆเก็บไปแจ่วกับป่น
พาเดินสัมภาษณ์ปาน พาเดินสัมภาษณ์ปลา
สำรวจป่าหรือสัมภาษณ์ป่าแม่
พ่อ คุณค่า
<laughs>
ปลา
กินกับลาบ
เฮ็ดลาบหยัง
โอ้หอมจ้ะ
อวบดีเนาะ
ยอดจังเสียมันบ่ค่อยขมยอดขาว
มันก็สิขมแหน่อยู่นั่น
ขมอยู่แต่มันบ่ขมส่ำยอดแดง
<laughs> เอา
ยอดขาวที่แซ่บ
นอนี่แม่ดูอ่ะ
ขาว
เอาไปลวก
ตำใส่ปลาร้านั่นน่ะ
แม่ไปเรากินตัวนี้เนาะนี่กับข้าวเดี๋ยวให้แม่ตำน้ำพริก
ก็ปลาดุกอยู่ตัวหนึ่งตัว
นั่นแหละ
ตำเจียวตัว
โอ้ อยากกินพอดีเลยอ่ะสะเดานี่
รอหาเห็ดในป่า
นี่เลยเห็ด
ยอดขาวนี่มันชอบ
เจอช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดมาแล้วใส่ใส่ โอ้เดี๋ยวแม่เราตาดีไว้เห็นช็อตเด็ดเว้ย
ไงเอิญ
โอ้โห
พี่
มาอีก
ช็อตเด็ดพี่น้องมื้อนี้
เอาเทียมเกะเอา มีบ่
ย่างรอหาเห็ด
เออว่ะมีหมูติ
ยังว่า เห็ดปวกใหญ่ มีหากบ่ หากขาด
มันหลายมือแล้ว
มันสิเปื่อยเลย
โอ้งาม ดีนะแม่เราตาดี
เออ
แม่มาก
คือมีดอกเดียวนึงเฮ้ย
รอหาเบิ่ง โอ้
ตอนยัง
ฮะ มันบ่วันในไปหามาหันเปื่อยหมดว่า เปื่อยอันนี้ มันกำลัง
หาอีกหาอีกต้องหาอีก
เอาหาทางพุ่นไอ้ที่
<laughs> เห็ดปวกพี่น้องข้าแต่เถียงกันว่าเห็ดเบียร์เห็ดปวก
เจ้านั่นล่ะ <laughs> บ่เสือ เอาคันอยากบ่อยากซั่วสืบถือไปให้แม่เบิ่ง
เอา เอ อชั่วชั่วชั่ว
ห่วย
เห็ดปวก <laughs> เมื่อกี้ข่อยแนว
นี่อีกสองนี่
นี่ เออแม่ นั่นล่ะแม่หายว่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้กกใหญ่แฮงนี่โคนมัน
มีเห็ดเบียร์มีเหิน
เห็ดหมู <laughs> แม่นอยู่แม่แม่นอยู่เห็ดปวกใหญ่ ให้ไหลพี่น้อง เออนี่ ผมกำลังเถียงกับเพิ่นว่าเห็ดเบียร์เห็ดเบียร์อยู่
ก็เถียงหนูอยู่หั่นแหละ
บ่ได้เบิ่งชัดเนาะ เอาใส่เข้ามา
แม่ดูต้นมัน
เออใช่ใช่
นี่พี่สุขก็เถียงหนู
ไหนทำหน้าใหม่สิ เบิดยัง
มันก็จะ
กบไว้กบไว้ขึ้น
ถ้ามีมือมันก็พอมีอยู่หรอก
เออเพิ่นย่างมาเพิ่นเห็นมัน
นี่หาแถมน้ำข้น
โลกหลายๆก็โอกไว้เนาะ โลกผู้ใดกิน
เห็นมันมีสองโกกหัน นี่แล้วก็ตรงนี้นี่ตรงที่เรายืนคุยกัน
บ่เฮาบ่ได้แนมหม้องนี้เฮาข้ามไปพุ่นเลย
แม่ยืนนี่แม่ก็เห็นนู่น <laughs> เห็ดอยู่เนี่ย 3-4 ต้นไม่มีคนเห็น
ข่อยก็บ่ได้แนมหม้อง
แน่ๆไปเห็นขามคุณขามแท่ไปคุณ
นี่ดิหากมันน่ะตัวใหญ่
เออเออ
เนี่ย ขุดหากมันให้มันในเจ้าเบิ้ง
เออ
มันแท่ทำไมฮะ
นี่อีกนี่
เออนั่น
นั่นเด
เด้
้
นี่เด้
เออนั่นแหละโอ้
โอ
นี่เด้
้
นี่เด้
เออลูกสาว
อื้อหือ
นี่เด้
อื้อหือ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ขุดเอาลูกขุด
กำลังขึ้นพี่น้อง
เอ้า
หาอยู่แค่นี้เลยนี่อยู่ เออ นี่
โอ
งาม้
ตาดีว่ะ
ใส ใสสวย
เออ
อุ้ยนี่เอียดกันหน่อย
เออ
นี่นี่นี่กำลังขึ้น
อืม
นี่
นี่นก
อืมเนาะ
สวยมากเลย
สวยสวยสวย
เอาเปิดอันนี้ใหม่นี่เบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว กลับหัวเห็ด เละ เอา
โอ้ยเละ หาบ่แค่เห็นบ้าง
มีอีกอยู่หรอวะเนาะ
นี่ มีหมูเด้ดอกแม่
โอ้
ดอกเดียว
พอกระยางมานี่เด้อหั่น
ใหญ่บ่
นี่
โอ้มันอยู่
โอ้
ในใบไม้
เออ
มันบ่ได้เคลียร์
เอานี่
โอ้งามพี่น้อง
มันเคลียร์แล้วไว้เนาะหา
ก็ได้เคลียร์แล้วยางส่องซื่อๆ
ดินจังซี่มันน่าเกิด
หามีหวะ
โอ้ เห็ดปวกใหญ่ ต้องมีอีก
นี่เดี๋ยวมันแรงเห็ดโผ
บ่แม่นสิมีบ่ได้กลิ่นอยู่เด้ ได้กลิ่น ได้กลิ่นเห็ด
เห็นบ่
นั่นดิน้อยๆ
มาแม่น เดียว ทำไมได้กลิ่นเห็ดล่ะ
กินเชื้อเห็ด
มีอยู่
พออีกดอกหนึงพี่น้อง
เออกำลังออก
ใกล้กันนี่แหละ
นี่นี่นี่
หาดี
โอ้งามอยู่เด้
นี่นี่นี่
มันมี
เอา
มันก็มีอยู่เลย ถ้าบันไดมีมันก็
อุ้ยต้น
มีใจกันอวบ
โอ้โห
ดูต้น
อวบอัน
อวบเนาะ
อวบมาก บ่ได้เอามีดมาฝานคือเจ้า
นิดหน่อยมาเคลียร์ดินออก มันจังสิล้างบ่ยาก ตรงนี้ผุดๆขึ้นอีกแล้วแม่เนาะ
ว่าได้กินเฮ็ดยังไง
บ่ได้กินอยู่แม่พายางออก
ใช่ใช่ใช่ต้องแม่แหละ
เสี้ยน
หัวมองมันที่นี่บันไดบันไดนี่
ต้องคนหูมองเลย
ว่าส่งมันมีส่งมันที่บันไดที่นี่
อ่ะพี่น้องเห็ดโคนแม่ว่า
นี่นี่นี่ งามเมื่อคิวนี่
เคยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดละโงกบ่
โคนบ่เห็ดโคนน่ะเอิญ
เห็ดโคน
งามนี่เขียวลืมเดี๋ยว
โอ้ยังงามเลยมาเบิ่งมาหน่อย แม่แล้วตาดีเลย
โค โคปลาเตียว <laughs> ปลาเตียวให้แล้ว
อืม
ดูนั่น อ้าว <laughs> สวย
สวยด้วยพี่น้องเอ้ย
สวยด้วย โอ้โห
เอาเคลียร์โคนออกนะ
ไม่ได้เคลียร์ยังเลยชิ้นนี้เลย
เคลียร์บ่เคลียร์ขี้ดินออกนะ
เออบางเด้อ มวยเคลื่อนที่
สวยสวย แม่เรายังไม่เห็นพอ
ยังชวนเด้อองค์โอ้ยยังชวนเด้อคนเด้อ นี่เพียง
แม่เราเจออีกแล้วครับพี่น้องครับไปตามไปเบิ้ง
สามสองสาม
สองสามเพิ่นว่า เพิ่นขอย้ายว่าหั่น
พอยายยายให้นี่อันนี้ตัวน้อย นี่
อืม อืม
นี่
อืม อืมดอกหนึ่ง พูดอีกดอกหนึ่ง มันมีเสือมันบ่อยู่นี่
นี่เออสี่เว้ยสี่ดอกห้าดอกเว้ยโอ้
โอ้สี่ดอกเพิ่นว่า
เชื่อมันตี มันสี่ปกยันแม่แม่วะ
อืม
หาได้คืออยู่ ไหนอีกอัน
ดอกน้อยๆ
เต็มเอาปุ๋ยเมื่อวาน ประวัติอะไรนี่เลย
นี่เด้ผมก็พ้อดอกหนึ่งนี่ นี่พ่อน้องเขาเจ้าอยู่เด้
เออป้าแต๋วให้แล้ว
เออ ย้ายให้แล้วดอกหนึ่งดอกน้อยๆ
เราบ่ห่วงหลานดอกให้หลานได้กิน แรกนี้ไม่ได้ก็สี่ห้าดอก
โอ้โห
อืมแม่ได้สี่ดอกมันจุ่มกัน
ไหน
มีอีกอันนึงลูก
ใช่
ไหนไหนไหน
นี่
อืม
โอ้
เก็บเอา
ฝั่งนู้นเขาขุดเอาเต็มเลย รอยฝั่งนู้น
อืม เนี่ยต้องเอาตูดมันออก
ไหนที่แม่ได้เมื่อกี้
นี่ไงตรงนี้
ไหนดอกไหน
อืม อืมอืม พอต่อเนื่องพี่น้อง
โอ้สวยสวยพี่
ฮะโอ้เอาเสียมแม่ เสียมเสาะขึ้น ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละมันชอบต้นอย่างเงี้ยต้นยางยางนาก็ เดิมไว้ไม่เดิมไปจัก จะเกิดเดิมไปจัก นี่นะเกิดสัตว์
ดอกงามๆกำลังแกง ยางพอดีเหยียบแล้วเนาะ พี่น้อง มันต่อเนื่อง ใส่ นั่นบ่แม่
แม่น
เดี๋ยวดอกหนึง
ใช่
นี่ สวยเลย
สวยเลยกำลังขึ้น กำลังขึ้นเลย เออนะแต่อีนี่กำลังขึ้น
โอ้หมด
สวยนี่นี่นี่หัว
หัวขาด
ไม่เห็น
เอา กำลังโผล่ขึ้นมาเลย
จะเดินผ่านตรงนี้ โอ้
สองดอกเลย นี่ดอกน้อยกำลังสิขึ้น
นี่ไปหันเลย
อีกแล้วพี่น้อง ดอกงามๆ แกงสดร้อนๆเนาะ ยำกรึบๆที่นอนดอกจังซี่
มีแค่แถวนี้แหละ
อยู่ใต้ร่มไม้เนาะ เขี่ยไปเขี่ยมาพอพี่น้อง นี่งาม แม่งก็กินแล้ว
อะไรวะมาเขี่ยมากิน
ผมไปผมมา
เออ
สวย
นี่อะไรวะ อะไรคะ
ผลงานมื้อนี้พี่น้อง ได้เห็ดปวก เห็ดโคน พอได้แกงพอได้ผัดพี่น้องครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับโชคดีทุกคนนะครับเด้อ